คือเราไม่รู้มาก่อนนะว่ามันมีน้ำตกแบบเนี้ย
โอ้โหมันหาดส่วนตัวเลยนะ
เราสามารถมานั่งไกวชิงช้าตรงชายหาดได้ด้วยนะคะทุกคน
Rolling Pony.
สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีค่ะ Rolling Pony ค่ะ
ครับผมวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม Zign Hotel นะคะ
นี่ฮะโรงแรมเซลเทลแต่ว่าที่เราจะมาตอนนี้เนี่ยก็คือ
ไม่ใช่โรงแรม แต่เราตั้งใจจะมาคาเฟ่นะคะ ก็คือด้านหน้าเรานะคะ
คาเฟ่ ซีบีชตรงนี้นะฮะซึ่งอยู่ด้านหลังก็เป็นคาเฟ่เรียกว่าติดหาดเลยเราจะมาดูนะครับว่าวันนี้เราจะไปคาเฟ่แล้วเราทำอะไรกันบ้าง เนี่ยเป็นคนที่แนะนำนะครับเดี๋ยวแนะนำตัวเองก่อนเนาะ
พลอยค่ะพลอยยูพี Channel แล้วก็ตามได้เลย เดี๋ยวมี IG ลงให้ฟัง
ใช่เดี๋ยวเราใส่ลิงก์ขึ้นมาตึ้งขึ้นมานะฮะเขาแนะนำที่เที่ยวที่นี่นะฮะที่นี่เขาเรียกว่า
Sea Beach
ซีบีชนะครับ
แต่ที่เนี่ยมันจะเป็นโรงแรมด้วย
โรงแรมของเขา
The Zign Hotel ข้างหลังเนี่ยเป็นน้ำตก
อ่าฮะ
อันนี้คือเราไม่รู้มาก่อนนะว่ามันมีน้ำตกแบบเนี้ย
ใช่ใช่สวยสวยดีนะเราก็มาเปิดคลิปตรงนี้เลยเดี๋ยวเราจะพากันเข้าไปดูข้างในเนาะว่าเป็นยังไงกันโอเคครับผม
สวยมาก ไปที่ Sea Beach ค่ะ
หลังจากที่ข้างหน้าเมื่อกี้ที่เป็นน้ำตกนะครับเราก็เดินมาตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นสวนนิดนึงนะ
ใช่ แล้วก็เดินตรงไปอีกนิดนึงก็จะเป็นชายหาด แล้วก็เจอคาเฟ่เลยนะคะ
นี่พอแล้วปุ๊บนี่ครับเป็นหาดเลย โอ้โหมันหาดส่วนตัวเลยนะ ชิลมาก
ก็มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะ
ๆ
สำหรับสาวกคาเฟ่นะคะ
จริงๆก็ลองมาดูด้วยนะจริงๆที่นี่เปิดได้ไม่นานเนาะ
สามารถมาได้เลย เออเนี่ย ตรงเนี้ย สวย
นี่ก็มีชายหาดนะฮะ
ไปค่ะ เราสามารถมานั่งไกวชิงช้าตรงชายหาดได้ด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะก็มีฝนรินนะคะทำให้เราต้องย้ายนะคะจากหาดเข้ามาข้างในนะคะเขามีห้องรับประทานอาหารด้านในด้วยนะคะสำหรับ
มันเป็นอีกเหมือนกับอีกขอบหนึ่งนะมันเป็น
ใช่
The Scarlet นะ
ด้านในโรงแรมอ่ะเพราะว่าเผื่อใครแบบว่ากลัวร้อนกลัวดำก็สามารถที่จะสั่งอาหารมาทานด้านในได้เหมือนกันนะ
แต่เราสั่งอาหารเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็เลยเข้ามาเลย
เราสั่งเป็นน้ำดื่มนะคะ เรียบร้อยแล้วนี่ก็จะเป็นบรรยากาศด้านในเนาะ
ยังไม่มีคนเลยนะเรามาคนแรกเลยเขากำลังทยอยกันมา
ใช่ค่ะเพราะว่า เรานั่งเบอร์ A25 นี่ไง
โอเค
ค่ะแล้วก็ได้โต๊ะ A25 เนาะ
จองไว้หกที่
ก็ที่นี่นะคะก็มีทั้งอาหารเครื่องดื่มค็อกเทลอะไรอย่างนี้เนาะ หลากหลายมากเลยนะคะถ้าเกิดว่าไม่มีฝนนะคะทุกคนนั่งด้านนอกบรรยากาศดีมากเนาะ
อ่า อืมใช่ ชิลๆแต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงพายุพวกมรสุมเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่
ก็ทำให้อากาศบางทีอาจจะไม่ได้เหมาะกับการ
มาทะเล
มาทะเลสักเท่าไหร่
ค่ะ
มีคนก็เริ่มวกเข้ามาตามเราแล้วนะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ก็ดีนะคะเขาก็มีสำรองให้เรา พนักงานเขาก็ช่วยยกช่วยอะไร
ลอง
ก็คือโรงแรมแล้วก็มีคาเฟ่อยู่ด้านหน้าซึ่งถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มาพักที่โรงแรมเราก็สามารถที่จะมา ทานข้าวถ่ายภาพบรรยากาศชิลๆที่คาเฟ่ได้เหมือนกันเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวไว้รอเครื่องดื่มเรามาแล้วก็เดี๋ยวมารีวิวอีกทีนะคะ
โอเคครับเมื่อกี้ก็ มีพนักงานนะมาเสิร์ฟ
ใช่นี่ก็เป็นเครื่องดื่มที่เราสั่งนะ
เราสั่งเครื่องดื่มครับผม เรียกว่าอะไรฮะ
อันนี้ชื่อ Dark
Crunchy
Crunchy Choc
Choc ครับ
เราคิดว่ามันชื่อนี้อะทุกคน
มัน CHO เนาะไม่รู้ว่ามันช็อกหรือเปล่าแต่มันโชว์
เออหรือว่า Coco
อาจจะโคโค่อาจจะช็อกโกแลตอะไรอย่างงี้
อ่าใช่แล้วก็อีกเมนูนึงเป็นของ
ขออีกคนหนึ่งไม่รู้ระวังนะฮะ
อีกคนนึงชื่ออะไรนะเมื่อกี้เขาบอกอ่ะ
เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอิตาเลียนโซดาประมาณนั้น บลูฮาวายอะไรประมาณนี้มั้งสีน้ำเงิน
อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ
นะฮะอ่ะ มีรสชาติ อืม
ก็อร่อยนะคะ
ก็โอเค แล้วก็จะมี ฮะวิปครีมแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะ
สำหรับ เหมือนช็อกโกแลตชิพ
มันเป็นช็อกโกแลตชีส
ช็อกโกแลตเม็ดเล็กๆอะค่ะโรยอยู่ข้างหน้าแล้วก็จะเป็น
โคคัน
ใช่โอ๊ตขันเนาะ แก้วนี้นะคะราคา160
อืม ส่วนใหญ่คนมาก็จะมาแบบชิลๆแล้วก็พักโรงแรมเนาะ
เหมือนมากินบรรยากาศอะค่ะ
บางคนก็พักโรงแรมแล้วก็ ลงมาข้างล่างแล้วก็มา แวะคาเฟ่เล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะได้รูปได้ถ่ายรูปด้วยได้อะไรด้วยนะฮะ
ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ Z Beach
ครับผม
คาเฟ่นะคะสำหรับคนที่อยากมานั่ง ดื่มน้ำชิลๆดื่มค็อกเทลหรือทานอาหารชิลๆติดทะเลนะคะก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะคะ
นี่นี่นี่ ครับ
คือตรงที่นั่งนี่อยู่ใกล้กันแค่ประมาณนี้เอง คือถ้าน้ำขึ้นก็นะคะ ระวังเปียก
เป็นหาดส่วนตัวนะครับ ก็ชิลๆมาก นะครับ
บรรยากาศดีนะคะ ตอนเมื่อกี้แอบฝนรินนิดนึงแต่ตอนนี้หยุดแล้วเนาะ
ก็อยู่ข้างในเมื่อกี้แล้วก็ออกมาถ่ายอีกทีหนึ่งนะครับพอดีมันหยุดตกก่อนนะครับ
ใช่
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝาก
กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เคยมาที่นี่แล้ว หรือว่ามีอาหารอะไรเด็ดๆที่นี่แนะนำก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะ หรือว่าสงสัยอยากรู้อะไรว่าอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ